เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดปะเก็นฝาครอบคลัตช์นะครับ อันนี้ของ Suzuki โชกันนะครับ ปกติมันจะมีปะเก็นชุดอยู่นะครับ ทีนี้ปะเก็นสำเร็จเราไม่มี เพราะว่ามันแถวนี้มันไม่มีขายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยได้ปะเก็นหนังมานะครับ เราซื้อปะเก็นแผ่นมานะครับเราก็ตัดใส่ก็ได้นะครับ เราจะมาวัดขนาดดูก่อน วัดขนาดก่อน แบบนี้แหละ วัดขนาดเสร็จแล้ว ปะเก็นแผ่นขนาดนี้มันก็จะแผ่นละ80ถ้าเราไม่มีปะเก็นสำเร็จเราก็ต้องตัดแบบนี้นะครับ ตัดแบบนี้เลย ถ้าไม่ตัดมันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ทีนี้ ฝั่งนี้มันเรียบอยู่นะครับ ฝั่งนี้มันเรียบ แต่ฝั่งนี้มันจะมีลายนะครับ ลาย นี่เป็น ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อของมันนะครับ เป็นปะเก็นหนังนะครับ ปะเก็นหนังมาจาก Make in England นะครับ มาจากอังกฤษเลยสุดยอด เอาละเดี๋ยวเรามา พิมพ์แบบกันนะครับ เราจะพิมพ์แบบโดยใช้น้ำมันกิโลนี่แหละครับ น้ำมันกิโลเอาดำๆเลย นะครับ น้ำมันกิโลดำๆเลย ดำๆเราก็ทาแบบนี้นะครับ ทาให้ทั่วๆ เวลาที่เราปั๊มออกมามันจะได้มองเห็นชัดๆ พอเราปั๊มออกมาแล้วเราก็ตัดตามที่เราปั๊มได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าร้านอะไรเรามีปะเก็นขายเนี่ย เราสามารถซื้อปะเก็น สำเร็จมาได้เลยนะครับ แต่ของ Suzuki โชกันเนี่ยมันไม่มีนะครับ มันไม่มี ก็เลย ต้องมาตัดเองนะครับ ตัดเองก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่ามันจะเสียเวลาเราเฉยๆนะครับ เสียเวลาเรา แต่ว่าวันนี้ก็ยังไงก็ต้องได้ตัดนะครับ ก็เลย เอามาแบ่งปันวิธีการตัดเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน อันนี้ก็ไม่ต้องทาเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวมันจะเยิ้มแล้ว ไอ้รอยที่เราพิมพ์เนี่ยมันจะไม่ชัดนะครับ มันจะ ไม่ค่อยคม มันจะไม่ค่อยคมชัด เราต้องทาแบบบางๆ เอาละ เวลาที่เรากดเนี่ยเราพยายามเน้นไปที่รูน็อตนะครับ เน้นรูน็อตเน้นรูพวกนี้นะครับ เวลากดมันจะได้ เวลาที่เรา พิมพ์ออกมามันจะได้ชัดๆ เสร็จแล้วแล้วก็เอาอันนี้คว่ำลงไปเลย เอาด้านนี้ด้านสะอาดคว่ำไปเลย คว่ำลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ใช้มือกดนะครับ กดไล่ขอบไปเลย กดไล่ขอบไป ระหว่างกดแล้วก็ประคองไว้นะครับ กดไล่ขอบ พยายามเน้นบริเวณรูน็อตนะครับ เน้นบริเวณรูน็อตให้รูน็อต เวลาที่พิมพ์ออกมาเราจะได้ตัดได้ง่าย ๆ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เน้นรูน็อตเนี่ย บางทีรูมันไม่ค่อยชัดเจน
เจ้าก็ตัดอยู่ดีๆ ไปสักนี่บ่ติด
รีบไหมลุง
ฮะ ลองสตาร์ทต่อมาได้ก็อย่าไปตัด
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวนี้ เอาลงไปสวน เสียงบ่ติดอีไหน
ได้ ถ้ารีบเนี่ยยังไม่ได้ทำให้
เออ บ่ได้รีบ ลองพอสตาร์ทกูลอง
เนี่ยพอเราปั๊มได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ปั๊มเสร็จแล้วเราก็พลิกออกมา นี่นะครับ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลย ตามแบบเป๊ะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดตามแบบนี้เลยนะครับ ปะเก็นแผ่นอันนี้จะเป็นปะเก็นอย่างดีนะครับ ปะเก็นหนังอย่างดี เราสามารถซื้อมาจากร้านขายอะไหล่รถยนต์นะครับ อันนี้จะราคาแผ่นละ 80 บาทนะครับ สามารถตัดได้หลายแผ่นเลยทีเดียวนะครับ ปกติปะเก็นพวกนี้มันจะมีขนาดหนาบางไม่เท่ากันนะครับ เราก็สามารถเลือกนะครับ ความหนาความบางนะครับ ให้มันใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะได้อยู่แผ่นที่ละ 80 บาทนะครับ มีขนาดใหญ่ม้วนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่เราตอกรูน็อตเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการตัดนะครับ ตัดให้ได้ขนาดตามเดิมของมันเลยนะครับ ตัดภายในก่อนแล้วก็ค่อยตัดภายนอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็แต่งภายนอกให้เรียบร้อยนะครับ ภายนอกภายในให้เรียบร้อยก็สามารถเอามาใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ หาปะเก็นไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ ปกติร้านทั่วไปเนี่ย ร้านมอเตอร์ไซค์ในเมืองใหญ่ๆเนี่ย มันจะมีปะเก็นชุดนะครับ เราสามารถซื้อปะเก็นชุด หรือว่าปะเก็นที่เขาทำสำเร็จมาแล้วนะครับ สำหรับการตัดปะเก็นแผ่นใช้เองก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ